สวัสดีครับ มาแบงค์ครับ
สวัสดีค่ะพี่เปียก
ครับสวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ก็เป็น marketing ทีมงานพี่เปียกแมงเม่าสำราญค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจในการเก็งกำไรหรือว่าเก็บหุ้นปันผลเพื่อปั้นพอร์ตให้โตนะคะ ก็สแกน QR code ได้เลยค่ะ ติดต่อเปิดบัญชีได้เลยนะคะ
Line ID ชลาแบงค์
ค่ะ เบอร์โทร
โทรศัพท์
0826503456 ค่ะ เราจะมีรีวิวหุ้น CBG นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีหุ้นปันผลค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง ตัวแรกครับคาราบาวเป็นไงครับตัวนี้
คาราบาวนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่า Product เขาเป็นอะไรบ้างค่ะ ก็มีขายทั่วโลกเลยนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย ต่างประเทศก็ทั่วโลกเลย เอเชีย ยุโรป อเมริกา ตะวันออกกลาง แอฟริกาค่ะ ก็จะมีพวกเป็น Energy Drink อย่างเงี้ยค่ะ กาแฟ ทีนี้เรามาดูกันว่า point ของคาราบาวก็คือหัวใจก็คืองบที่โตขึ้น
อืม
นะคะ กับต้นทุนที่จะลดลง
อืม
เดี๋ยวเรามาแกะไส้ในกันค่ะ งบที่โตขึ้นอันนี้ค่ะเฮ้ยโตมาจากอะไร
อืม
อันดับแรกเลยก็คือยอดขายของที่พม่ากับกัมพูชาเนี่ย ฐาน quarter ที่แล้วเนี่ย Q1 เนี่ยฐานต่ำเพราะฉะนั้นงบจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้น
อืม
ต่อไปนะคะ ยอดขายที่ประเทศจีนเนี่ย มีโอกาสที่เติบโตต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็คาดว่ารายได้ที่จีนเนี่ยจะเป็นช่วงนี้จะเป็น high season เลย
อืม
คาดว่ารายได้เนี่ย500 ถึง 600 ล้านบาทเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่จะทำให้งบ ดีขึ้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องมี Product ใหม่ๆขึ้นมา
อืม
ตอนนี้เขาก็กำลังจะไปโฟกัสออก Product ใหม่ เกี่ยวกับพวกกัญชง แล้วก็เหล้าขาวหอมค่ะ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ที่ไปแกะมาให้นะคะ ก็สามารถหาดูได้จากที่
ครับ
Settrade ได้เลยนะคะ
ครับผม
นอกจากนี้ อย่างที่สองก็คืองบที่จะโตขึ้น แล้วก็เป็นการลด cost ด้วยก็คือ ครึ่งปีหลังเนี่ย ต้นทุนเขามีโอกาสที่จะลดลง เรามาดูกันว่า มีอะไรบ้างที่ทำให้ลดลงได้
ครับ
นะคะ ข้อแรกเลยก็คือ เขาเรียกว่าต้นทุนก็คือการผลิตกระป๋องอะค่ะ
อืมอืม
ก็คือตอนนี้จีนควบคุมสินค้า commodity เพราะฉะนั้นเนี่ยอลูมิเนียมมันก็มีโอกาสที่จะลดลง
อืม
ทำให้ cost เขาลดลงด้วย
ครับ
แล้วในครึ่งปีหลังถ้าพี่บาวแดงเขาปรับสูตรน้ำตาลได้
อืม
ต้นทุนเขาจะลดลงถึง300ล้านบาทต่อปีเลย
อืม
นะคะ แล้วก็ ในครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าบริษัทลูกเขาอะค่ะสามารถที่จะผลิตแพคเกจจิ้งก็คือพวกขวดพวกกระป๋องเองได้ มันจะทำให้ต้นทุนเขาลดลงไปอีก100ล้านบาทต่อปี
ครับ
เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วก็ประมาณ400ล้านบาทต่อปี
ครับ
ทีนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าเมื่อกี้นิดนึง มันจะมีราคาอลูมิเนียมกับราคาน้ำตาลให้เมื่อสไลด์เมื่อกี้นะคะ
อ๋อ ครับได้ นี่นะข้างล่างนะ
ค่ะก็เข้าไปดูในบทวิเคราะห์ของ Settrade ได้ค่ะ Consensus นี่ก็คือที่เราดูกันก็คือเป็นราคาเป้าหมายที่แต่ละโบรกให้ไว้
ครับ
เฉลี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ 136.5
อืมอืม
สูงสุดที่ให้สูงสุดก็คือให้157 บาทค่ะ
อ๋อตรงนี้ไว้ สี
ใช่ซึ่งแบงก์ก็ได้ track เข้าไปดู ที่อธิบายเกี่ยวกับงบที่โตขึ้นกับ cost ที่ลดลงนะคะ
ครับ
เข้าไปดูได้แล้วก็มีอีก2ที่ที่ให้ประมาณ148
ครับ
บาท ทีนี้เรามาดูมาแกะงบกันดีกว่า
อืม
ไตรมาส1นะคะไตรมาสแรกทำได้70
อืม
สตางค์ที่เราคุยกันคร่าวๆคือคูณ4นะคะอันนี้พื้นฐาน
ครับ
standard เลยนะ ก็คือประมาณ 2.8 บาท
อืมอืม
ต่อปี ค่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาตามงบในครึ่งปีหลังกันเพราะว่าถ้าเขาทำได้จริงอย่างที่บอกไว้ว่าต้นทุนมันลดลง แล้วจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากยอดขายในจีนEPS ตัวนี้กำไรต่อหุ้นก็มีโอกาสที่จะมากขึ้นในแต่ละ quarter
อืมอืมก็อาจจะเกิน3 บาทได้นะ
ใช่มีปีที่แล้วต่อทั้งปีประมาณ 3.5 ค่ะ
3 บาท อืมก็น่าจะแถวน่าอยู่แถวเนี้ย แล้วกราฟเป็นไงกราฟแนวรับ
กราฟแนวรับอยู่ที่โซน 130 ถึง 131 บาทค่ะ
เข้าโซนนี้นะ
ถ้าย่อลงมา
32 ไหวไหม32 33ได้ไหม
ไหวค่ะเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
20 วันอยู่ที่ 132.5 ค่ะสามารถบวกลบได้
อืม
2 ช่องตามสภาพตลาดนะคะ
อืม
ใครไม่แน่ใจ เปิดบัญชีใหม่ไลน์มาค่ะ
อ่าจะไปขายตรงไหนซื้อแล้วจะไปขายตรงไหนพี่แบงค์
เดี๋ยวดูแนว ดูทางซ้ายของเราเลยค่ะ
นี่นะ
ซ้ายมือก็แถว 148 บาทซึ่งมันก็จะตรงกับ ยอดที่เป้าที่ consensus ให้ไว้
อืมอืมซึ่งเป็นไปได้
กำไรก็ประมาณ 10-12% ประมาณนี้ค่ะ
เราก็เลยสนใจเพราะฉะนั้นถ้าตลาดย่อมาในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
CBG 132 133ดูเอาแล้วกัน ซื้อได้
ลุยนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
เออ
จัดไปค่ะไม้แรกจัดไปเลย
โอเค เรื่องที่สองครับ
ค่ะต่อไปก็เป็นหุ้นปันผลที่แบงก์โฟกัสไว้อยู่ก็จะมีตารางพวกนี้อัปเดตให้กับลูกค้านะคะในทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วค่ะแต่นี้ตอนนี้เราก็กำลังมาดูเกี่ยวกับหุ้นที่จะจ่ายปันผลในครึ่งปีหลังค่ะ
ครับ
ปกติครึ่งปีหลังจ่ายช่วงไหนก็จะเป็นช่วงกรกฎาถึงตุลาคมค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
ตัวที่เราแนะนำมี
เอา อันนี้ตัวที่เราแนะนำมาตัวแรกก่อนเลยนะคะก็ STGT ค่ะทำถุงมือนะคะถุงมือยาง
อืม
ค่ะ ตัวนี้ก็ครึ่งปีหลังคาดว่าจะจ่ายประมาณ 1.25 นะคะ
ครับ
ค่ะทั้งปีปี64จะให้ประมาณ 9%
ตัวที่สอง
ค่ะ ที่แคปค่ะก็ประมาณครึ่งปีหลัง 1.2 บาทค่ะ
ครับ
ทั้งปีก็ประมาณ 8% อันนี้เป็นทั้งปีของปี 64 นะคะซึ่งเป็นปีที่เราเจอผลกระทบจากโควิดด้วย
อืมอืมอืม
ค่ะคอนเซปต์ของหุ้นปันผลเป็นยังไงพี่เปียกก็คือเราต้องชนะเงินเฟ้อให้ได้ชนะดอกเบี้ยในธนาคารให้ได้นี่ก็คัดตัวที่ดอกเบี้ยที่ให้
เออ อืม
เปอร์เซ็นต์ปันผลสูงมาให้ค่ะ
เราซื้อตอนไหนซื้อตอนมันลงถูกต้องไหมซื้อตอนมันลงแรงๆเนี่ยถูกแล้ว
แน่นอนค่ะ
อืม
เวลาหุ้นลงแรงๆเรายังไม่ต้องหาคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
คำถามในใจเราคือจะซื้ออะไร
ครับ
นะคะ ค่ะ
ตัวที่ลงแรงล่าสุดคือราชบุรีนะ
ราชบุรีค่ะราชบุรีนะคะ
อืม เราก็เลย
สาเหตุที่ อะไรก็เพราะว่าเขามีประกาศเพิ่มทุนค่ะ
อืมอืม
ค่ะเพิ่มทุนไปทำอะไร จะไปซื้อโรงไฟฟ้าที่อินโดนีเซีย
ครับ
นะคะค่ะก็เป็นจังหวะในการเก็บหุ้นเพื่อรับปันผลค่ะครึ่งปีหลังก็ประมาณบาท15ตังค์เพราะฉะนั้นเฉลี่ยทั้งปีนี้ให้ประมาณ 5% ค่ะ
ตัวอื่นๆก็อย่างพวก KKP STA TVO Thai Tap Water นี่หุ้นปันผลทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
Advance ก็ดูราคาสวยๆ แล้วก็ซื้อเก็บเข้ามาในพอร์ต
สัก 170 บาทเก็บได้แต่อันนี้ที่แบงค์ทำไว้คือราคาปิดของเมื่อวันศุกร์ค่ะ
โอเคโอเคก็ถือว่าปันผล
BTS อันนี้ขึ้นมาแล้วแต่ตอนนั้นเราแนะนำเก็บกันแถวโซนต่ำกว่า9 บาทนะคะ
อืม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 
ค่ะ แล้วก็อัปเดตแล้วกันว่า23 กรกฎาคม BTS ให้ปันผล16 ตังค์วันนี้เท่านี้ก่อนค่ะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ครับผม
จะมาอัปเดตให้ทราบกัน บ่อยๆค่ะ
ครับผมสวัสดีครับมาแบงค์ครับ
สวัสดีค่ะ